สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาแนะนำ skill นะฮะเป็น skill ของยุทธจักรต่างแดนสายต่างแดนนะครับ ก็จะเป็น skill ขวานมังกรโลหิตนะครับซึ่ง skill นี้จะมีความพิเศษตรงที่อาวุธจะใช้เป็นขวานนะครับ แต่ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีขวานเนี่ยเราสามารถใช้เป็นดาบคู่ได้แต่ damage จะลดลงนะครับจะเหลือแค่ 70% นะครับ ถ้าใช้เป็นอาวุธตรงสายคือขวานคู่เนี่ยเราจะได้ damage 100% เลยนะครับ สำหรับชุดวิชานี้ก็เป็นสายวิชาภายในธาตุแข็งนะครับ ซึ่ง ก็บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องธาตุสักเท่าไหร่นะฮะ กระบวนท่ามีทั้งหมด 7 ท่าด้วยกันครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ท่ากันก่อนนะฮะ ขวานมังกรโลหิตท่าที่ 1 ครับผม 1 ขวานตัดทารา กระบวนท่านี้ ก็ จะเป็นท่า ฟันกับปานกระบี่ออกไปนะครับฟันปานกระบี่ออกไประยะค่อนข้างไกลนะและก็สามารถเดินได้เลยนะ เดินฟันได้ครับอย่างเงี้ย เห็นไหม หูดาวแป๊บเดียว เห็นไหม เหมาะสำหรับการ ใช้วิ่งและโจมตีวิ่งและโจมตีครับ หรือถอยโจมตีก็ได้นะฮะค่อนข้างแรงทีเดียว ก็ มีโอกาสทำให้คู่ต่อสู้โดนโจมตีสลบด้วยนะท่านี้ แต่ต้องตกอยู่ในสภาพณภาดับนะครับ เดี๋ยวจะไปว่ากันในเรื่องของณภาดับต่อไปนะ skill ต่อไปฮะ2ประกบเป็นใหญ่ใต้หล้าครับ skill นี้เป็นท่าล็อกตัวท่าล็อกตัวค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะ skill นี้ ต่อไปฮะ3ไม่สิ้นจักรวาลนะครับอันนี้เป็นท่าล็อกตัวเช่นเดียวกันฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปใช้ combo ทีเดียวนะเดี๋ยวขออธิบายไปเรื่อยก่อนนะ มีโอกาสโจมตีสลบด้วยนะครับถ้าหากใช้กระบวนท่า6ผิดแปลกนภาเนี่ยนะเดี๋ยวจะไปดู combo อีกทีหนึ่งเดี๋ยวไล่ skill ไปก่อน ท่าที่4นะครับเป็นท่าตัดกาดระยะนี่4เมตรนะ4แบ่ง5แยกเมคา เปลี่ยนนะครับ ท่านี้มีความพิเศษตรงที่ว่าถ้าเราตัดกาดได้เนี่ยเขาจะล้มนะฮะทำให้เขาล้มนะครับ แล้วก็ติดสถานะสลบไปด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ เห็นไหมฮะ ล้มนานนะล้มนานเลยทีเดียว ประมาณ2วิได้นะ2วิได้ ขอรีมอนก่อน ถ้าโจมตีเมื่อกี้ก็เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะท่าล็อกนะครับ จำนวน3ฮิตนะครับ แล้วก็3ไม่สิ้นจักรวาลนี่5ฮิตแรงเลยทีเดียวนะ โอเค ต่อไปฮะ ท่าต่อไปนี้เป็น buff นะครับผม5ขุนเขาเรียงรายท่าสถานฟ้านะครับ ทุกครั้งที่ปัดป้องสำเร็จนะตนจะได้รับสภาพท่าสถานฟ้าระหว่างใช้ชุดวิชาดังเก่าป้องกันเอฟเฟกต์สลบผนึกกระบวนท่าปลดอาวุธสูญเสีย1ชั้น ต่อ stack หนึ่งนะครับ และก็สามารถ ซ้อนทับกันได้ถึง10 stack cooldown ก็40วิ20วิขออภัย อยู่ได้20วินะครับสำหรับ buff นะ ต่อไปครับ ท่า ulti ครับไม่ใช่ ulti สิท่านี้เป็นท่าจะเป็นนะ6ทางผิดแปลกนภาดับนะครับ ทุกครั้งที่เราใช้ท่านี้นะครับจะเป็น buff นะ buff อย่างเงี้ย มีโอกาสโจมตีสลบนะเห็นไหมว่าขึ้น buff มึนงงเห็นไหม แต่ว่า อยู่ได้ไม่นานนะครับอยู่ได้แค่8วินะ ก็คือ combo ได้เรื่อยๆอยู่ถ้าเกิดเราตัดการ์ดเขาได้ เดี๋ยวลองดู cooldown ค่อนข้างนานนะ เห็นไหม มีโอกาสโจมตีสลบ อันนี้ไม่สลบแล้ว <laughs> มีโอกาสโจมตีสลบนะครับมันก็ไม่ได้สลบตลอดนะแค่มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวลองใหม่นะ ดูที่ buff ขวานนะครับ buff ขวานผม มีโอกาสโจมตีสลบเห็นไหมว่ามีติดมึนบ้าง ที่ buff บอส โอเค ก็คร่าวๆนะฮะ สุดท้ายครับเป็นท่า ultimate 7สังหารคลื่นคลั่งดับหมื่นชีพนะครับ ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะ จำนวนฮิตก็9ฮิตเลยทีเดียวนะถือว่าแรงนะครับ การ combo ก็จะเน้นไปในเรื่องของการตัดการ์ดก่อนตัดการ์ดได้ถึงจะ combo ได้ต่อนะ ดูวิธีการ combo ก็จะประมาณนี้ ก็ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีผมถือว่าเป็น skill ที่ใช้ 1-1 ได้ดีนะ PvP ได้ดีเลยทีเดียวนะ ความโดดเด่นก็จะอยู่ที่กระบวนท่าที่ต่อเนื่องนะครับ ที่สำคัญคือเป็นภายในครับผม แรงนะ แรงมาก buff ก็ค่อนข้างดีนะครับกันสถานะนะครับ แต่ว่าสถานะนี้จะคิดเป็น stack ไง สมมุติว่าโดน เขาใช้ skill ทำให้มึน1ครั้ง stack ก็ลดลงไป1ครั้ง1ครั้งนะครับ ที่ไม่หยอกเลยทีเดียวนะ ใช้ได้นะผมว่าใช้ได้เลยนะท่าเท่มากนะ โอเคครับสำหรับ skill นี้ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ใช้ PVP ได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ